ก็ไปดูหน้าที่สิบสามหน้าที่สิบเอ็ดเรื่องพระเถระชื่อว่ากุมารกัสสปะ ตัวนี้เลย อันนี้เราก็จะไม่ไม่มี อ่าเก่งนี้ก็ไม่มีคาถามีแก้อะไรก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ถามว่าเรื่องของมารดาของพระเถระชื่อว่ากุมารกัสสปะอันข้าพเจ้าจะกล่าว สถานพระศาสดาวิหารโตเมื่อประทับอยู่เชตวันในพระเชตวันอรพะทรงประรบ มาตรังซึ่งมารดากุมารกัสสปะเถระสะของพระเถระชื่อว่ากุมารกัสสปะ ปเทสิแต่แล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่า อัตตาหินาอัตตาหิอัตโนนาโถ ดังนี้เป็นต้น เกระได้ยินว่าสา สาตัวนี้คือโยกมารดาของกุมารกัสสปะนี่แหละของพระเถระเนี่ยแต่ว่ามันโยกยาวไปแล้วก็ โยกสายถีก็ได้สายถีว่าหญิงนั้น เศรษฐีธิดา เป็นธิดาของเศรษฐี ราชคนคเรใน เมืองชื่อว่าราชคฤห์เราแปลว่าเป็นต้องใส่อุตวามาด้วยอุตวาเป็น ยาจิ ขอแล้วปปชังซึ่งการ บวชหรือซึ่งการบรรพชาปัทยะจำเดิม วินยุตังปตะกระโตแต่การแห่งตนเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้ รู้แจ้ง คือรู้เดียงสานั่นเอง วินยุตังก็เป็นวุตกรรมในปัตตะขีดปัตตะเป็นตาปัจจัย จำเดิมแต่การแห่งตนเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความเป็นบุคคลผู้รู้แจ้ง แล้วก็ยาจะมานาปิแม้ อ้อนวอนอยู่ปุณปุนังบ่อยๆอะไรเป็นตัวไม่ได้แล้วปปชังซึ่งการ บวชสนิกาจากสำนัก มาตาปิตุนางของมารดาและบิดาทั้งหลายวยปตาพูดถึงแล้วซึ่งวัยคันตวาไปแล้วปฏิกุรังสุตกูลแห่ง ผัว ปฏิเทวตาหุตวาเป็นผู้มี ผัว ดุจเพียงดังเทวดา อุปมาอยู่หลังเป็นผู้มีผัวเพียงดังเทวดาไม่ใช่เป็นผู้มีเทวดาเป็นผัว ไม่ใช่นั่นจะแปลสลับกันอันนี้เป็นมา อยู่หลังเป็นผู้มีผัวเพียงดังเทวดาเป็น อัจฉาวสิ อ่าอยู่ครอบครองแล้วอาคารังซึ่ง เรือน ฉะนั้นตัวประธานนั่นคือโยกบรรดาของของกุมารกัสสปะเถระมา อ่านโยกอิถีมาก็ได้เกียร์กุมภาคมียาจิหนึ่งตัว มีอาชาวสิเท่ากับมีเกียร์กุมภาคสองตัว อัฏฐะครั้งนั้นคโพ อวสานผู้เกิดแล้วในครันอวสานผู้เกิดแล้วในครันปฏิตหิ ตั้งอยู่เฉพาะแล้วอุชิตสมิงในท้อง อาสา โยก เศรษฐิ ทีตายะ ของธิดาของเศรษฐีนั้นนาจิรสะเอวะต่อการไม่นานนั่นเที่ยว ปนะแต่ว่าสาเศรษฐีทีตาวธิดาของเศรษฐีนั้นอาชานิตวาวะ ไม่รู้แล้วเที่ยว อาสะอยู่ตรงนี้ โยกคัพสะขมาอาสะคัพสะปฏิตะภวัง ซึ่งความที่สัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์อ่า เป็นผู้ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว ไม่รู้แล้วเทียวซึ่งความที่แห่งสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์อ่า ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว สามิกังอาราเทตวา ยังสามีให้ยินดีแล้ว อาราเทตวาเป็นเหตุกะเอาสามีกังเป็นการิตกมะ ยังสามีให้ยินดี อ่าแล้วยาจิขอแล้วประชังซึ่งการบวช อัตถคนั้นโสสามีกรว่าสามีนั้น เนตวานำไปแล้วนางเศรษฐีจิตรังซึ่งดาของเศรษฐีนั้น ภิกขุณีอุปัสสยัง สู่ที่เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งนางภิกษุณี เข้าไปไม่ได้สู่สำนักของนางภิกษุณีก็ได้ สู่ที่เป็นที่เข้าไปอาศัยของนางภิกษุณีมันเตนะสักการเรนะด้วยสักการะใหญ่ อาชานันโตไม่รู้อยู่ แล้วก็ ประภาเชสิมีรูปเป็นเหตุกัดก็เอาเศรษฐีจิตรามาเป็นตัวอย่าง อย่างธิดาของเศรษฐีให้บวชแล้วตัวเลเกในสำนักภิกขุณีนาง ของนางภิกษุณีทั้งหลายเทวทัตตะปักกิกานัง ผู้นับเนื่องแล้วในฝักฝ่ายของพระเทวทัต คือไปนับถือพระเทวทัตนั่นเองอปเรนะสมัยเยนะโดยสมัยอื่นอีก อันนี้เขาบวชแล้วก็ ก็ใส่ภิกขุณีมา ก็คือธิดาของเศรษฐีนี่แหละ ภิกขุณีว่านางภิกษุณีคือคนที่เศรษฐีธิดาเศรษฐีที่บวชเนี่ย แล้วไงต่อ อ้าว เมื่อใส่ประธานมาแล้วมันมีประโยครวบ นี่ โดยสมัยอื่นอีกอันว่าภิกษุณีนั้น แล้วก็ ตาหิตัวนี้ก็ยกภิกขุณีหิเข้ามา ผู้อันนางภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้น ยตวารู้แล้วนี่ตัสสาภิกขุนิยาคัพพินีภวัง ซึ่งว่านางภิกษุณีนั้นเป็นผู้มีครรภ์ พุทธาถามแล้วอิติว่า ไม่ใช่นางภิกษุณีนี่รู้ความที่นางภิกษุณีเป็นผู้มีครรภ์นะ ถ้ากับว่ามันรวบด้วยอำนาจของตับปัจจัยตัวนี้ เอาว่านางภิกษุณีนั้นแล้วก็เอา ผู้ อันนางภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้น รู้แล้วซึ่งความที่นางภิกษุณีนั้นเป็นผู้มีครรภ์พุทธาถามแล้วอิติว่า พุทธาเป็นตับปัจจัยที่เป็นกรรมวจกหรือมีตัวนมิตาวางไว้ด้านหน้าตรงนี้ถามแล้วว่า อีทัง กรณัง อันว่าเหตุ ทางกรณังอันว่า เหตุนี้กิ่งอะไร อิติดังนี้ เอาทั้งกิ่งให้ทางวิเศษของกรณังไปเลยกรณังเป็นลิงกถะก็ต้องมีกิริยานุภาพ อันว่าเหตุนี้อะไร อิติดังนี้ เมื่อถูกถามแล้วก็เลยพูดว่าอะฮะ กล่าวแล้วอิติว่า อเยข้าแต่ แม่เจ้า เปรปนะ อาหารว่าดิฉัน นะชานามิ ย่อมไม่รู้ ว่า ฉะนั้นเปิดเลขใน เอาชานามิเปิดเลขในตัวนี้ด้วยที่จริงน่าจะใส่อิติไว้ แต่ว่า ไม่ใส่เราก็ต้องกำหนดให้ได้อันว่าดิฉัน นะชานามิย่อมไม่รู้อิติว่าเอตัง ยกมาเหมือนเดิมกรณังอันว่าเหตุนั่นจริงอะไร อิติดังนี้ ปนะ แต่ว่า สีลังอันว่าศีลเมของดิฉันอโรคังเอวะเป็นคุณชาติหรือเป็นศีลไม่มีโรคนั่นเที่ยวเราก็ใส่โหติมาคุมภาคโหติย่อมเป็น อิติดังนี้ คือเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเขาก็มั่นใจว่าศีลเขาไม่ด่างพร้อย อ่าภิกขุนิโยว่านางภิกษุณีทั้งหลายนี่เนตวานำไปแล้วตังภิกขุนิงซึ่งนางภิกษุณีนั้นสนิกังสุนัขเทวทัตสะของ อ่าพระเทวทัต แล้วก็ ปุชิงสุถามแล้ววิติว่า อายังภิกขุณีว่านางภิกษุณีนี้ปัปปจิตาบวชแล้วสัทธายะด้วย ศรัทธา หนึ่งประโยคผมภาพไปเรียบร้อยแล้ว พยานว่าดิฉันทั้งหลายนาชานามะย่อมไม่รู้ อิมิสาโยกภิกขุนิยาเข้ามาคัพสะปฏิตกาลัง ซึ่งการแห่งสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ ของนางภิกษุณีนี้เป็น ผู้ตั้งอยู่พอแล้ว ย่อมไม่รู้ ซึ่งการ แห่งสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ของนางภิกษุณีนี้ตั้งอยู่พอแล้ว มายังอันว่าดิฉันทั้งหลายกโรมะจะกระทำกิ่ง อย่างไร อิทานิในการนี้นี่กิ่งกับอิทานิส่วนที่กันอยู่ อันว่าดิฉันทั้งหลายจะกระทำอย่างไร อิทานิในการนี้อิติดังนี้ เทวทัตตวันว่าพระเทวทัต จินเตตวา คิดแล้วยกกระนังเข้ามา ซึ่งเหตุเอตกังเอวะมีมาเท่านี้นั่นเทียวอิติว่า อายโสเป็นตัวประธาน อวโทษมิใช่ยศ มาอุปัชตุ จงอย่าเกิดขึ้น ภิกขุนีนางแก่นางภิกษุณีทั้งหลาย โอวาทกาลิกานัง ผู้กระทำซึ่ง โอวาท ไม่หังของเรา โอวาทลิกานังนี่คือศัพท์นามเกตนะก็แปลเท่าที่มันที่ประกอบมามันต้องมีไม่ไม่ไม่ใช่ปัจจัยแทนอะไรทั้งสิ้น โทษไม่ใช่ยศจงอย่าเกิดขึ้นแก่นางภิกษุณีทั้งหลายผู้กระทำซึ่งโอวาทไม่หังของเราอิติดังนี้ เมื่อคิดเท่านี้แล้วก็เลยพูดว่าอะหะกล่าวแล้วอิติว่า ตัวแม่ว่าท่านทั้งหลาย นั่ง ภิกขุนิงยังนางภิกษุณีนั้น อุป อุป พาเชถะ จงให้สึก อิติดังนี้ คือถ้าตัดอุไปตัวหนึ่งก็จะแปลว่าจงให้บวช พออุขึ้นนอกเข้ามาใส่แล้วซ้อนปากมันแปลว่าจงให้สึกเป็นเหตุกัด ยังนางภิกษุณีนั้นจงให้สึก อิติดังนี้ สาธาราอันว่านางภิกษุณีสาวนั้นสุฟังแล้วตามวจนังซึ่งคำนั้น แล้วก็ ยังไงต่อ อะหะใส่มาอะหะ กล่าวแล้วอิติว่า อาเยข้าแต่แม่เจ้า ตุเมมท่านทั้งหลาย มังยังดิฉันมานาเสถะจงอย่าให้ชิบหายเป็นเหตุกัด อาหารว่าดิฉัน ปัปปชิตาเป็นผู้บวชแล้ว อุทิศะอันนี้เป็นตวาปัจจัยนะครับแต่แปลหลังไม่ต้องออกสำเนียงตวาก็ได้เป็นผู้บวชแล้วอุทิศะเจาะจง เทวทัตตังซึ่งพระเทวทัต แล้วก็เอาคุมภาคแปลก่อน พอเราขึ้นอาหังมา อามหิย่อมเป็นน่าหาไม่ได้ อีกครั้งหนึ่งอาวัติฉันเป็นผู้บวชแล้วเจาะจงซึ่งพระเทวทัตย่อมเป็นหาไม่ได้ ตัวเมมันทั้งหลายเอถะจงมา นี่เป็นหนึ่งประโยคเอถะหนึ่งประโยคประโยคต่อมาขึ้นบรรทานใหม่ตัวเมมันทั้งหลายเนถะ จงนำไป มังซึ่งดิฉัน เชตวนังสู่พระเชตวัน สันติกัง อันเป็นสำนักสันติกังตัวนี้เป็นวิเศษณะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แปลว่าสู่ เป็นวิเศษณะของเชตวนัง จงนำไปซึ่งดิฉันสู่พระเชตวันอันเป็นสำนักสถุของพระศาสดา อิติดังนี้ สาภิกขุนิโยนะนางภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้นอาทยะพาแล้วตังภิกขุนิงซึ่งนางภิกษุณีนั้นคันตวาไปแล้วชีตวนังสู่พระเชตวันอโรเจสงกลับทูลแล้วสถุ แก่พระศาสดา สถานพระศาสดาชานันโตปิแม้ทรงทราบอยู่อิติว่า ข้าโพอันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ ปฏิทิโตตั้งอยู่เฉพาะแล้ว ตัสสาภิกขุนิยา ขิกาเล ในกายแห่งนางภิกษุณีนั้นเป็นครหัสอิติดังนี้ คือแม้ทรงทราบอยู่แต่ว่าต้องการจะทำให้เรื่องเปิดเผยนั่นเองดังนี้ แล้วก็มาแปลตัวด้านล่างเลยปโกสาเปตวะ ยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วหรือให้เชิญมาแล้ว ใครบ้างราชานังปเสนะทิโกสลัง จะ ใครบ้างซึ่งพระราชาพระนามว่าปเสนทิโกศลด้วย มหานาถปิณฑิกัง จะ ซึ่งเศรษฐีชื่อว่า มหานาถปิณฑิกะด้วย จุล อนาถ ปิณฑิกังจะซึ่งเศรษฐีชื่อว่าอนาถอนาจุลอนาถปิณฑิกะด้วย วิสาขังอุปาสิกังจะ ซึ่งอุบาสิกาชื่อว่าวิสาขาด้วย อัญญานิมหากุรานิจะซึ่งตระกูลใหญ่ทั้งหลายเหล่าอื่นด้วยตอนนั้นมีจะหนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าตัว เรียกมาทำไมนี่ปร วาทโมจนถัง เพื่ออันเบื้องซึ่งวาทะของบุคคลอื่น ต่อมา แล้วก็อาณาเปสิให้แปลเป็นกัตตุปจบเหมือนที่ผ่านมาทรงสั่งบังคับแล้วอุปาลิเถรังซึ่งปฏิระชื่อว่าอุบาลี อิติว่าตมาว่าเธอคัจฉะจงไปนี่ลงหิลงหิตมาว่าเธอ โสเทหินี่เป็นสุธาเออสุตธาตุ สุตธาตุแล้วในปัจจัยของเหตุกัต ฉะนั้นเป็นเหตุกัตไปยังก่อนตมาว่าเธอกำลังยังกรรม อิมิสาทารยะภิกขุนิยาขอนางภิกษุณีสาวนี้ โสทีจงให้หมดจด จตุปริสมัชเชในท่ามกลางแห่งบริษัท อิติดังนี้เถโรนปเถระปโกสาเปตวายังบุคคลให้ร้องเรียกแล้ววิสาขังซึ่งนางวิสาขา ตั้งวิสาขังยังนางวิสาขานั้นปริชาเปสิให้รับเฉพาะแล้วเป็นเหตุกัดอธิกรณังซึ่งอธิกรณ์ บุรโตข้างพระพักรัญโยของพระราชา สาวิสาขามนาวิสาขานั้นนี่ปริขา ปริขิปาเปตวา เป็นเหตุกัดยังบุคคลขึ้นมาด้วยยังบุคคลให้ แวดล้อมแล้วหรือให้ขึงแล้วสานิ ปาการังซึ่งกำแพงคือ มาก โอโลเกตวา ตรวจดูแล้ว หัตถปาทะนาภิอุทระบริสานานิ ซึ่งอะไรบ้างซึ่ง มือ และเท้า และสะดือ และที่สุดรอบแห่งท้องทั้งหลาย หัตถะแปลว่ามือปาทะแปลว่าเท้านาภิก็คือสะดือ ส่วน อีกสองคำหลังนี้เป็นคำสมาสกันและ ซึ่งจะสุดรอบแห่ง ท้อง ทั้งหลาย ตัสสาภิกขุนิยาของนางภิกษุณีนั้นอันโตภานิยัง อันโตสานิยังในภายในแห่งมาก แล้วก็มาเนตวา นับแล้วมาสะทิวเสซึ่ง เดือนและวันทั้งหลาย แล้วก็ยตวารู้แล้วอิติว่า ข้าพวันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ อิมายะภิกขุนิยาอานาภิกษุณีนี้ละโทได้แล้วเป็นกรรมมจกที่ภาเวในความเป็นแห่งคฤหัสถ์อิติดังนี้ อโรเจสิกลับทูลแล้วตังอันถังซึ่งเนื้อความนั้นเถระสะแก่พระเถระ อาถาครั้งนั้นเถโรนพระเถระ แล้วก็ ปริสุทธภาวัง ไปถามไปสิเป็นเหตุกันนะครับเราแปลปริสุทธภาวังเป็นอย่าง ยังความที่แห่งฉะนั้นปริสุทธะมันเป็นตปัจจัยมันต้องหาแห่งมาด้วยแห่งอยู่ตรงนี้ตรงอัตถสัพตัวนี้ อัตถสัพก็โยกภิกขุนียาเข้ามา ยังความที่แห่งนางภิกษุณีนั้นเป็นผู้หมดจด รอบแล้วปริธาเปสิ ให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วบริษัทมัชเชในท่ามกลางแห่งบริษัทอปเรนะสมัยนะโดยสมัยอื่นอีกสาภิกขุณีวนางภิกษุณีนั้นวิชัย คลอดแล้วบุตรตังซึ่งบุตรมหานุภาวังผู้มีอนุภาพ ใหญ่ ปฏิ ปฏิทิตปตนัง ผู้มีความปรารถนาอาตั้งไว้เฉพาะแล้ว ปุถุมุตระพุทธปาทมุรี ที่ใกล้แห่งพระบาทของพระเจ้าพระนามว่าปุถุมุตระ อีกนิดนึงอีกย่อหน้าหนึ่ง อาเทกทิวสังครั้งนั้นในวันหนึ่งราชาพระราชา คจันโตเสด็จไปอยู่ภิกขุณีอุปัสยสมิเปในที่ใกล้ อย่างที่เป็นที่เข้าไปอาศัยนางภิกษุณี สุตวาทรงตรัสแล้วทรกะสัตตังซึ่งเสียงแห่ง เด็กหรือซึ่งเสียงแห่งทารกบุตรวาตถามแล้วอิติว่า อีทางยกอะไร อีทางยกอะไร ถ้าแปล สบายไม่มีปัญหาถ้าสัมพันธ์นี่ ติดสัมพันธ์ได้เลยอีทางสัทธชาตัง เรายกสัทโทไม่ได้เพราะอีทางตัววิสนะมันเป็นน้ำปรุงเราต้องใส่สกัดเข้าไป เอาชาตะไปบวกกับสัทธะเป็นสัทธชาตังอีทางสัทธชาตังอันว่าเสียงนี้ จริง อะไร เป็นกัตตปจกอิติดังนี้ วจเนคันเมื่อคาเมติว่าเทวะ เทวะ ข้าแต่พระองค์ผู้ สมุติเทพ ปุตตวานบุตรเอติสาภิกขุนิยาคนนางภิกษุณีนั่นชาโตเกิดแล้ว เอสะอันนี้เราโยกสัทโทได้แล้ว เพราะว่าคำว่าเอสะเอสะเป็นปุงลิง เอสะสัทโทว่าเสียงนั่น สัทโตเป็นเสียงตัสสะบุรุษะของบุตรนั้น แล้วก็แต่ปกติย่อมเป็นอิติดังนี้ราชบุรุษีอันราชบุตรทั้งหลายวุเตกลับทูลแล้ว เนตวาทรงนำไปแล้วตังกุมารังซึ่งกุมารนั้นครังสู่วังอัตโนของพระองค์อัฏฐาสิได้ ประทานแล้วยาทาตีนางแก่หญิงแม่นมทั้งหลาย จะก็ นามคานะทิวเสในวันเป็นที่ถือเอาซึ่งชื่อ อันนี้เกียรติมาคือสัญชานิงสุเรายกประธานคือชนะเข้ามา ชนะมาชนทั้งหลาย กัตวา ก็ทำแล้ว ประโยคตั้งชื่อ ต้องใส่วัจนังมา ข้างหลังอิติ แล้วเอานามังเป็นวิกติกมะนะ ถามว่าก็ในวันเป็นที่ถือเอาซึ่งชื่อชนะบัทั้งหลายกัตตบกรรมทำแล้ววัจนังซึ่งคำอิติว่ากัสสโปว่าอันว่ากัสสปะอิติดังนี้ฉะนั้นในเลขในเลขในเนี่ยจะใส่อันว่าหรือไม่ใส่ก็ได้ ประโยคตั้งชื่อข้างในจะอ่านว่าหรือไม่อ่านว่าก็ได้ ตามแล้วซึ่งคำว่ากัสสปะดังนี้ ส่วนนามังที่เขาวางไว้หน้ากัตตวาให้แปลเป็นวิกติกมะ นามังให้เป็นชื่อ อัสสะ กุมารกัสสะของกุมารนั้นหรือของเด็กนั้น แล้วก็ฉันนาสัญชานิงสุ จำได้แล้วหรือรู้พร้อมแล้วอิติว่า กุมารกัสสโปอิติว่า ไม่ต้องอ่านว่าก็ได้กุมารกัสสปะดังนี้ กุมารปริหาเรนะวัฏฐิตตา เพราะความที่แห่งเด็กนั้นเป็นผู้เติบโตแล้ว ด้วยเครื่องบริหารของกุมาร ได้ไหมก็ในวันเป็นที่เอาซึ่งชื่ออันว่าชนทั้งหลายกระทำแล้วซึ่งคำว่ากัสสปะดังนี้ให้เป็นชื่อของเด็กนั้น รู้พร้อมแล้วว่ากุมารกัสสปะดังนี้เพราะความที่เด็กนั้นเติบโตแล้วด้วยเครื่องบริหารของกุมาร โสกุมาโลอันว่ากุมารนั้น ปาริตวา เอาอะไรดี ฆ่าแล้ว หรือตี ตีเหรอวริตวาตีแล้วทารเกซึ่งเด็กทั้งหลาย กีระมันดาเลในสนามเป็นที่เล่น แต่ก็มีประโยคแทรกวัจเนคันเมื่อคำอิติว่า ตัวนี้ก็เป็นนิมมาตาปิติเกนะบวกกับอัมหะ อัมหะก็ขึ้นไม่ยังเข้ามา ไม่ยังอันว่าเราทั้งหลาย แล้วก็ เอานิมมาตาปิติเกนะเนี่ยเป็นวิเศษณะของ ทาระ เกนะ เอาว่าเราทั้งหลายนี่ นิมมาตาปิติเกนะทาระเกนะปหาตา เป็นผู้อันเด็กผู้มีมารดาและบิดาออกแล้วตีแล้ว อัมหะยังเป็น อามว่าเราทั้งหลายขึ้นมายังมาเป็นตัวประธานพาตาในเป็นวิกตาในอัมหะ อามว่าเราทั้งหลายเป็นผู้อันเด็กผู้มีมารดาและบิดาออกแล้วตีแล้วอัมหะยังเป็นอิตินังนี้ ทาระเกหิอันเด็กทั้งหลายวุเตกล่าวแล้วบทสัมมิตวาเข้าไป เฝ้าแล้วราชานังซึ่งพระราชา ปุจิตวาตรัสถามแล้วเออทูลถามแล้ว อิติว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพ แล้วก็ใส่ธรากามาเป็นตัวประธาน พอพูดถึงพวกพวกเด็กมันพูดอย่างนี้ธรากาว่าเด็กทั้งหลายว่าทันติย่อม กล่าว มั่งซึ่งข้าพระองค์หรือย่อมเรียกซึ่งข้าพระองค์ อิติว่า ธรากรว่าเด็ก นิมมาตาปิตโก ผู้มีมารดาและบิดาออกแล้ว อิติดังนี้ ตัวเมนว่าพระองค์ทั้งหลายอาจิกถะขอจงตรัสบอกมาตรังซึ่งมารดามีแก่ข้าพระองค์ อิติดังนี้ เสร็จแล้วถ้าเราไม่ได้แปลมาเราจะไม่รู้ว่า อันนี้เป็นเป็นประโยครวบของ อุเต ฉะนั้นเราต้องแปลอุเตก่อนก็คือแปลขึ้นวัจเนก่อน วัจเน คันว่าคำฉะนั้นเวลาแปลปุจจุบันจบอพออันนี้ดังนี้เสร็จแล้วก็อุเตคือวัจเนขึ้นมาสวนทันทีวัจเนคันเมื่อคำอิติว่า อิมาอิมาก็ยกอิทิโยเข้ามา อิมา อิ ทิโย อันว่าหญิงทั้งหลาย เหล่านี้มาตโรเป็นมารดาเตของเจ้า คุมภาคโหนติ ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ นี่รัญญาอันพระราชา ทัสสิตวาแสดงแล้วทาติโยซึ่งหญิงแม่นมทั้งหลายวเต ตรัสแล้ว แล้วก็อะหะ กราบทูลแล้วอิติว่า เอตกากโย อิติโย อันว่าหญิงทั้งหลายมีประมาณเท่านี้ มาตโร เป็นมารดามะมะของข้าพระองค์ ใส่โหติคุมภาก่อนโหติย่อมเป็นณหามิได้ ก็คือเอาเอตกายกอิทิโยเข้ามา อันว่าหญิงทั้งหลายมีมาเท่านี้แล้วก็มาตโรเป็นวิกตาเป็นมารดาของข้าพระองค์แปลโหติก่อนย่อมเป็นและณค่อยไปเสร็จทั้งประโยคหาไม่ได้ ประโยคต่อมาพระวิตพังเนี่ยพระวิตพังเนี่ยเจอที่ไหนก็แล้วแต่มันคือประโยคภาวะทุกที่ไม่มีตัวประธานเอาตัวนวิตาขึ้นมาแปลก่อนได้เลย อันนี้เอาเอกายะเนี่ยโยกอนวิตาคืออิทิยาเข้ามา อิทิยาเอกายะอิทิยาอันหญิง คนหนึ่งหรือคนเดียว มาตราตัวนี้เป็นวิกตาจากนั้นวิกตาในประโยคภาวะจบจะไม่รู้เป็นตยพัฒน์เช่นกัน อันหญิงคนหนึ่งหรือคนเดียว มาตราเป็นมารดาเมของข้าพระองค์พระพุทธพังพึงเป็น จากนั้นถ้าออกมาตรงนี้รับรอง อาจจะสับสนได้ ตัวเมว่าพระองค์ทั้งหลายอาจิกตะขอจงตรัสบอกนั่ง มาตรังซึ่งบรรดานั้นมีแก่ข้าพระองค์เถิดอิติดังนี้ ราชาและพระราชาจินตตวาทรงดำริแล้วอิติว่า สกาเป็นคุมภาคไม่มีตัวประธานก็เอาตัวนวิตาขึ้นมาเลย พระราชาทรงคิดก็ใช้มายานั่นแหละเป็นตัวนวิตาของ สกา มายาอันเราณสกาไม่อาจ วันเจตุงเพื่ออัน อะไร เพื่ออันหลอกลวงอีมัง เพื่ออันลวงอีมังกุมาลังซึ่งกุมานิ อิติดังนี้ แล้วก็ใส่อาหารมาครับไม่ได้ใส่อาหารมาอาหาร ตัดแล้ว อะไรเนี่ย อิติว่า ตาตะดูก่อนพ่อ มารตาว่ามารดาตวะ ของเจ้าภิกขุณีเป็นนางภิกษุณี แล้วก็ใส่โหติมาคุมภาคก่อนย่อมเป็น ตะวังอันว่าเจ้า แล้วก็ อานิโตตปจายอยู่ท้ายเราขึ้นประธานตะวังจากนั้นก็ทำเป็นวิกตาด้วย แล้วก็อาศัยอาสิคุมภาคตะวังว่าเจ้าไม่ยาอานิโต เป็นผู้อันเรานำมาแล้ว ภิกขุณีอุปัสยาจากที่เป็นที่ขับอาศัยแห่งนางภิกษุณีแล้วก็สิคุมภาคอาสิยังเป็น อิติดังนี้ โสกุมาโรนกุมารนั้น สมุปปนะสังเวโคผู้มีความสังเวช อันเกิดขึ้นพร้อมแล้วตาวะตะเกนะ การณีนะตาวะตะเกนะเอวะการณีนะด้วยเหตุ เอาเขียนให้ก็ได้ ด้วยเหตุมีประมาณเท่านั้นนั่นเทียว เป็นผู้มีความสังเวชอันเกิดขึ้นพร้อมแล้วด้วยเหตุมีประมาณเท่านั้นนั่นเทียวกุตวาเป็น อาหะกราบทูลแล้วติว่าตาตะข้าแต่เสด็จพ่อ ตุมเหอันพระองค์ทั้งหลายมังยังข้าพระองค์หรือยังหม่อมฉันปภาเชทะจงให้บวชเถิดอิติละนี้ ราชานปราชา สัมปติตวารับพร้อมแล้วติว่า ตาตะ ดูก่อนพ่อ สาธุอาวดีละอิติละนี้ แล้วก็ตั้งกุมารังยังกุมานั้นปภาเชสิให้บวชแล้วสติเกในสำนักสตุของพระศาสดามันเตนะสักกะเรนะด้วยสักการะใหญ่ โอเคเก่งที่สี่ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ มีอะไรสงสัยไหมครับ วันนี้ก็ออกหนึ่งข้อ ก็อย่างน้อยเก่งแรกก็ออกแน่นอน แต่เก่งอีกสามเก่งที่เหลือนี้ก็ต้องดูมาคร่าวๆไม่ต้อง ดู เยอะก็ได้แต่ขอให้ผ่านตาแล้วกัน ครับ เรื่องนี้มันเป็นเนื้อเรื่องแต่ว่ามันก็มีประโยคที่ซับซ้อน มีสกา ด้วยมีไม่ไม่มีกริยากุมภาคด้วย ก็แปลให้มันเป็นประโยคที่สมบูรณ์ให้ได้ รักษาประโยคให้ได้ โอเคถ้าไม่มีอะไรก็เอาเท่านี้